The moon and you, March winds and April
ช่วงนี้คนจะทำงานที่บ้านกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับพี่น้องคนไหนนะที่ต้องทำสื่อการสอนหรือว่าต้องสอนออนไลน์ และอยากจะใช้ฉากเขียวแต่ว่าพื้นที่ในบ้านนะมันอาจจะเล็กเกินไปนะครับผมวันนี้ผมมีฉากเขียวแบบขนาดย่อมลงมาหน่อยพกพาขนาดมันจะเล็กลงมานิดนึงนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆหลายๆคนเลยนะเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะได้เรื่องไหมนะครับผมมาดูตัวนี้กัน
The moon and you, March winds and April showers make way for happy hours and May time,
พับได้นะครับกัน
June time, love time and you.
พับได้
March winds and April showers.
เวลาเราจะสอนเราก็เอามาไว้ข้างหลังแบบนี้แล้วเราก็ค่อยตัดสีฟ้าออกเราจะได้มีแต่ตัวเราเนี่ยนั่งอยู่ในกระดานสอนนะหรือเราจะไปทำแบบเทคนิคแบบอื่นก็ได้ไปอยู่ในป่าไปอยู่ในเขาไปอยู่ในมิติไหนก็ได้ทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาฉากนะมาไว้ข้างหลังเก้าอี้เรานะแขวนไว้นะครับหรือใครจะพิงไว้ก็ได้แล้วแต่หลังจากนั้นพอพอเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะทำการลบหรือว่าเจาะพื้นเขียวเจาะพื้นน้ำเงินออกนั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วมีคนถามว่าใช้สีเขียวหรือสีน้ำเงินดีกว่ากันในความคิดคือผมคือมันเหมือนกันเพราะมันเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นเป็นสีที่ไม่มีอยู่ในตัวมนุษย์เพราะฉะนั้นมันจะดูดมันจะถูกตัดออกไปได้ง่ายเวลาทำหนังทำสารคดีหรือทำอะไรกันเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินนะครับมันเหมือนกันนะครับแต่ผมจะใช้สีน้ำเงินแล้วกันเพราะว่าใช้สีเขียวเบื่อแล้วนะฮะมาดูวิธีเจาะพื้นเขียวกันเลยดีกว่าไป
ฝากกดติดตามเพจครูควอทสอนทำวีดีโอคอนเทนต์ด้วยนะครับ เรามาบอกราคากันก่อนดีกว่านะครับผมราคาของไอ้เจ้าที่เป็นแผ่นสีเขียวกับสีฟ้าเมื่อกี้มันอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้ผมซื้อมาในจากร้านใน Facebook ก็เห็นรีวิวเขาค่อนข้างดีแล้วก็ลองซื้อมาดูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อแบบที่มันมีขาตั้งด้วยก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ก็ไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรนะครับมันก็มาช่วยในการทำการเรียนการสอนทำสื่อการสอนใครคิดว่าตัวเองอยากจะหาได้ถูกกว่านี้นะครับก็ลองไปดูในพวก Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้มาดูวิธีตัดในมือถือก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตัดในโน้ตบุ๊กอีกทีหนึ่งนะครับวิธีก็คล้ายๆกันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรกดสร้างใหม่ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ไปที่คำว่า สิบหกต่อเก้า นะครับกดถัดไปโอเคหลังจากนั้นไปกดที่ Media เราต้องสร้างพื้นหลังขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำ chroma key เนี่ยเราต้องสร้างพื้นหลังขึ้นมาก่อนเลือกเป็นพื้นนะครับอ่ะผมเลือกเป็นพื้นสีนี้ไว้ก่อนละกันนะครับเราก็กดที่ Layer เอาวิดีโอของตัวเองลงมานะครับ Layer แล้วก็ Media โอเค แล้วก็นิ้วลากนะ ลากปึ๊ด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 อ่า มาอยู่ตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นทำยังไง หลังจากนั้นนะครับ ก็เอานิ้วของเรานะครับ ไปกดอยู่ที่ตรงนี้นะ แล้วก็มาที่คำว่า crop ก่อน ฟึบ เราจะ อ่ะ เปิด เราจะเลือกรูปทรงว่าเราจะเอาเป็น ผมใช้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้กดเครื่องหมายถูกไว้นะฮะ ฟึบ อ่า โอเค มาแล้วนะครับ มาเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ อ่ะ ผมเลื่อนมาไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราปรากฏที่คำว่า chroma key ได้เลยนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะฮะ chroma key นะครับ chroma key ครับ กดปึ้งเข้าไปเลยนะครับ แล้วกดเปิดฟึบ เรียบร้อยฮะ แล้วเราก็ค่อยๆปรับ ตอนแรกมันอาจจะเลือนๆลางๆนิดหน่อย แต่เราต้องค่อยๆปรับเองนะ มา มาปรับตรงนี้นะครับ มาปรับตรงนี้ให้มันสมดุลกันนะฮะ ฟึบ มานี่ ฟึบ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ลองกดดูนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนอันนี้ให้มันเท่ากันก่อน ฟึบ อ่ะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ ตัวเราก็เข้าไปอยู่ในฉากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายๆฮะ อย่าลืมว่าเราต้องใส่ background ลงไปก่อนนะ แล้วก็เอาไอ้วิดีโอที่เราถ่ายไอ้ตัวฉากเขียวฉากน้ำเงินมาใส่ แล้วก็ crop แล้วก็กด chroma key เรียบร้อย ตัวเราก็เข้าไปอยู่ในฉากเรียบร้อยแล้วครับ ข้างหลังไม่จำเป็นต้องเป็นแบบภาพนิ่งก็ได้ อาจจะเป็นแบบเป็นวิดีโออย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน วิดีโอสอน สไลด์สอนอะไรเงี้ย เราก็เราก็เอาตัวเองยัดเข้าไปใส่ในมือถือแค่นั้นแหละจบแล้วเราก็ขึ้นตัวหนังสือขึ้นโจทย์ขึ้นอะไรตามที่เราแบบเตรียมไว้เตรียมสไลด์สอนไว้ เอาตัวเองไปอยู่ตรงมุมๆข้างล่างแค่นั้น อ่านี่คือวิธีแบบมือถือนะครับผมง่ายๆมากไม่มีอะไรเลยรวดเร็วเสร็จแล้ว คลิปนี้คลิปเดียวเลยสอนเจาะพื้นเขียวพื้นน้ำเงินด้วยคอมแล้วก็มือถือไปดูกันต่อครับอ่ะเดี๋ยวมาลองแบบในโน้ตบุ๊กกันบ้างนะครับผมคนอะไรใจดีใจดีนะครับ สอนทั้งมือถือแล้วก็สอนทั้งโน้ตบุ๊กเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะแล้วคุณจะสอนทำใน Adobe Premiere Pro ละกันนะครับผมการเจาะพื้นเขียวพื้นน้ำเงินออกนะครับ ง่ายนิดเดียวนะฮะเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับผมหลังจากนั้นเราก็เอาวิดีโอมาใส่ Test Blue Screen ใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะจ๊ะใส่ไปเลย หลังจากนั้นก็โยนแมะเข้ามาเลยนะครับผมมาประมาณนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะฮะก็คือมาตรงนี้ฮะมาที่คำว่า Effect นะครับ มาที่คำว่า Effect นะฮะตรงนี้นะครับ Effect นะครับกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนี่กูบังป่ะวะเนี่ยเออเหมือนกูจะบังเลยเนาะ <laughs> เออเหมือนกูจะบังเลยนะจากนั้นนะฮะหาคำว่าอ่ะขอโทษที่บังนะครับเออแล้วกูก็มานั่งทางนี้เนาะตรงนี้แล้วก็หาคำว่า Ultra Key นะครับ กูจะหลบยังไงวะเนี่ย Ultra U L T นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะ นี่เลยนะครับคำว่า Ultra Key นะฮะคำนี้นะ Ultra Key นี่นะ กดแล้วก็ลากนะ ลากแล้วก็ใส่เข้าไปในคลิปเลยนะ กดแล้วลากแล้วใส่เข้าไปในคลิปตรงนี้เลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะฮะ มาที่คำว่านี่เลยนะครับ Effect Control นะครับ Effect Control นะครับ ปึ้ง โอเค เมื่อกี้เราใส่ Effect ไปแล้ว มันอยู่ตรง Ultra Key ที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้แหละ แล้วมาที่ไอจุดดูดสีเนี่ย ไอจุกดูดสีเนี่ย เห็นปะมันจะคล้ายๆที่ดูดสีตรงนี้นะครับ นะครับกดเข้าไปนะครับผม แล้วก็เดินเป็นใน Mac แล้วก็กด Command นะ เพื่อที่ว่ามันจะเนี่ย กดแล้วมันจะดูดเนี่ย มันจะเป็นรูปดูดสีเนี่ย ดูดสีได้นะครับ กดดูดปึ๊ก อ่า มันก็แต่มันจะเละๆหน่อยในช่วงแรก เดี๋ยวมันจะต้องไปปรับเพิ่มนะตอนหลังนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะฮะ เดี๋ยวกลับมาทำต่อนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เรานะ เอาไอ้วิดีโอของเราอะขึ้นมาหนึ่งบรรทัด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ background ที่เป็นวิดีโออะมาสอดไส้ข้างล่าง อะไรที่เป็น background ต้องอยู่ล่างสุดนะ โอเค กูนั่งให้ดีแล้วนะ <laughs> พวกกราฟิกพวกนี้จริงๆมันก็มีให้โหลดเต็มเลยนะใน YouTube อะนะ ก็ไปหาดูก็ได้นะครับผม ใครชอบแบบไหน แต่อันนี้ครูแบบเป็นแบบซื้อมานะฮะ น่าลงน่ารักเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเอาแบบนี้มาใช้ โอเค แต่อันนี้ผมซื้อมา อ่า สีมันไม่เหมือนจริงเลยนะครับ สีมันดูแบบเป็นม่วงๆแล้วเน่าๆนะ ยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่ามันยังไม่ได้โดนปรับนะ มันยังไม่ได้โดนปรับ เพราะฉะนั้นเรามาปรับก่อน ไปที่ Effect Control เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ลงมานี่ครับ มาที่คำว่า ไปที่คำว่า Matte Generation นะครับ ไปที่คำว่า Matte Generation บริเวณเดิมครับ บริเวณไอ้จุกดูดสีนี่แหละ แล้วก็ไปที่คำว่า tolerance tolerance นะครับ ตรงนี้ปรับเป็น หนึ่งร้อย เลยนะ ไปขวาสุดเป็น หนึ่งร้อย เลยนะครับ แล้วก็ pedestal ก็ปรับไปขวาสุดเหมือนกัน ปรับ tolerance นะ โอเค อ่ะ เห็นไหม มันก็มีสี มันก็เริ่มมีสีที่มันเป็น original มาแล้ว เป็นสีส้ม สีเหลือง เห็นไหม หลังจากนั้นเราก็ปรับ pedestal เป็น หนึ่งร้อย อ่า ชัดขึ้นกว่าเดิม ชัดขึ้นกว่าเดิมนะ นี่นะ ตรงนี้นะ สองอันนี้เป็น หนึ่งร้อย ทั้งคู่นะ หลังจากนั้นมาทำให้ชัดขึ้นนะครับ โดยการที่เรามาที่คำว่า matte clean up นะ ต่อด้วยคำว่า matte clean up แล้วก็มาที่คำว่า contrast นะครับผม ปรับสุดเลย ดูก่อนว่าปรับได้แค่ไหน ถ้าปรับสุดไม่ได้ ถ้าปรับสุดเงาขึ้น โอเค ก็ปรับแค่พอสมควร พองาม พอให้เสื้อเราแบบไม่ พอให้เสื้อเราแบบเป็นสีดำอ่ะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตรง mid point นิดนึง อ่า mid point โอเค ปรับ mid point ผมปรับแค่ให้เป็น อ่า แปดสิบเจ็ด แล้วกัน อ่า ให้มันแบบตัวเรายังเป็นสีดำอยู่นะ แล้ว background ให้มันเป็นสีเหลือง จากนั้นเราก็มา render ดูกัน เห็นไหม เห็นไหมไอตัวที่มันเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังการ์ตูนการ์ตูนเนี่ยมันก็เคลื่อนไหวไปนะ อยู่ในไอสีฟ้าเดี๋ยวอยู่ใน blue screen ของเรา perfect มากโคตรง่ายเลยนะครับผม และราคามันแบบหลักร้อยโคตรถูก คือแบบใครที่แบบช่วงนี้อยู่บ้าน work from home นะ แล้วก็แบบเอ่อจะฝึกทำคลิป หรือว่าจะฝึกทำสื่อการสอนทำคอร์สออนไลน์ หรือทำอะไรสอนเด็กสอนอะไรที่คนที่เป็นครูหรืออะไรเงี้ยนะ เอามาลองใช้ เอามาลองหัดเล่นดูนะ มันคือมันมันทำให้คุณดูโปรกว่าที่คุณไปอยู่ในแบบไปอยู่ในสี่เหลี่ยมและในสี่เหลี่ยมอีกทีนึงอะเข้าใจปะมันดูมืออาชีพขึ้นนิดนึง ส่วนตัวผมนะว่าถ้าเกิดว่าเราปรับในคอมอะผมว่ามันปรับดูเนียนกว่าปรับในโทรศัพท์ แต่ส่วนตัวที่รู้สึกนะ โอเค แต่ว่าใคร แต่ว่าในมือถือมันก็คงสะดวกกว่าสำหรับบางคน คือผมว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบออนไลน์ค่อนข้างที่จะบูมขึ้นบูมขึ้นอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ตลอดเวลานะครับ ใครที่จับทางนี้นะ ก็ลองลุยให้เต็มที่ มันคงกินได้อีกนาน คือใครที่แบบกำลังลุยตลาดออนไลน์อยู่อะ ที่หาเงินได้ทางออนไลน์ ผมว่าเรื่องพวกเนี้ยมันจะต้องอยู่อีกนานนะครับ ใครไปได้ไปก่อนเลย ช่วงนี้ก็ลุยเต็มที่นะ ลงทุนพอลงทุนอะไรได้ทำอะไรได้ก็ลงทุนแล้วก็ทำไปนะครับผม อ่า ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเรียน ทำคอนเทนต์ วิธีคิดคอนเทนต์ เขียนคอนเทนต์ หรือว่าจะเรียนตัดต่อถ่ายทำอะไรก็ inbox มาหาครูได้เลย มีคอร์สต่างๆมากมายนะครับ การทำสื่อการสร้างตัวตนพวกนี้ไว้ให้อีกเพียบเลย ใครสนใจก็ inbox มาถามครูได้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากที่ดูมาถึงจนจบตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปความรู้ดีๆมีอีกเพียบกดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ครูด้วย เพื่อคลิปความรู้ใหม่ๆนั่นเอง เดี๋ยวเจอกันวิดีโอต่อไป คลิปนี้ครูขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากที่ดูมาถึงจนจบนะครับ สวัสดีครับ ผมแล้วเจอกันใหม่ครับ <laughs> กดปิดตรงไหนวะเนี่ย เจอ เจอแล้ว
The moon and you. March winds and April showers make way for happy hours and May time, June time, love time and you.